ก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งดัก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 ให้แน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะครับพาเฮ็ดแคบหมูนะครับผมสิใส่หนังหมูติดมันนะครับผมติดเนื้อจักหน่อยนะครับสองโลนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนี่ก็สิประมาณนี้นะครับผมซื้อมาจากตลาดนะครับอันดับแรกผมก็สิพาเอาหนังหมูที่เฮาได้มานะครับผมเอาไปหั่นให้มันเรียบร้อยซะก่อนนะครับผมหั่นออกมาเป็นตอนๆนะครับผมอย่าเอาเอ่อแบบว่าใส่ลงไปเฮ็ดเป็นตอนใหญ่บักบักเสือบักเตอบักเลอนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันอย่าหาทำนะครับจังไดนะครับหั่นเสร็จแล้วก็สิได้ประมาณนี้นะครับผมผมก็สิเอาไปล้างน้ำต่อเด้อพ่อแม่พี่น้องล้างให้มันสะอาดให้มันร่อนออกแกแสกนะครับเหลือแต่ความสดใสของหนังหมูเฮานะครับผมล้างไปโลดนะครับล้างจากสองน้ำสามน้ำเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพอเฮาล้างเสร็จแล้วนะครับเฮาก็โกยขึ้นมานะครับผมเอามาพักให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับผมพักสะเด็ดน้ำแล้วผมก็สิพาไปเฮ็ดขั้นตอนง่ายๆเลยเครื่องปรุงก็บ่หลายนะครับผมการปรุงของผมนะครับผมสำหรับหมูสองโลนะครับเนื้อหมูสองโลผมสิใส่น้ำส้มสายชูประมาณสามช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับผมสูตรนี้นะครับเฮ็ดง่ายๆบ่ต้องตากแดดเลยได้กินเลยนะครับใช้เวลาเฮ็ดแค่สองมื้อนะครับผมสำหรับคนที่บ่มีเครื่องอบเครื่องหยังนะครับผมปรุงรสด้วยเกลือกับผงปรุงรสหมูนะครับจากนั้นนะครับผมก็สิคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับผมคลุกไปโลดนะครับผมคลุกเสร็จแล้วนะครับผมก็สิหมักทิ้งไว้นะครับผมประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมเฮาข้างกระทะนะครับใส่ไฟการรีดน้ำมันนะครับผมเฮาสิใส่ไฟอ่อนๆนะครับค่อนข้างจะกลางนะครับรีดไปเรื่อยๆนะครับรีดให้น้ำมันมันออกมาจากหนังหมูจนแหมเลยนะครับผมค่อยๆเฮ็ดเด้อแล้วก็ข้อข้อควรระวังเด้อพ่อแม่พี่น้องผมสิบอกไว้นะครับมันสิแตกมันสิฟงใส่นะครับระวังหม่องนี้นะครับผมให้เจ้าระวังอย่างสูงเด้อเพราะว่า น้ำมันแตกใส่นี่โอ้ยสุดยอดแห่งความมันนะครับผมนั่นล่ะเฮาจืนไปเรื่อยๆนะครับรีดหรือว่ารีดน้ำมันนะครับจืนภาษาอีสานนะครับส่วนภาษาไทยนะครับเรียกว่ารีดน้ำมันนะครับเฮารีดให้มันเป็นแตกออกประมาณนี้นะครับนี่เฮาบ่ต้องถึงกับว่าให้มันแตกนะครับพอเฮารีดน้ำมันแห้งเสร็จแล้วนะครับผมก็สิปิดแก๊สนะครับผมปิดแก๊สแล้วก็พักให้มันเย็นนะครับเฮาสิพักทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับหนึ่งคืนเด้อขอย้ำเด้อหนึ่งคืนเพื่อให้หนังหมูอมน้ำมันนะครับผม พอเฮาพักครบหนึ่งคืนนะครับเฮาก็เปิดเตากระทะได้เลยนะครับเปิดไฟของเฮานะครับใส่ไฟกลางค่อนข้างแรงนะครับผมเฮาสิทอดให้หนังหมูเฮาฟูกรอบแตกโป๊ะๆเป๊ะๆนะครับขั้นตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับที่ว่ามันสิแตกนะครับ การแตกของน้ำมันนี่รุนแรงนะครับผมระวังมันกระเด็นใส่หน้าใส่ตาใส่แขนเด้อนะครับผมทอดไปเรื่อยๆนะครับให้หนังกรอบฟูแตกออกมาจังซี่นะครับนี่นะครับเฮ็ดตามผมบ่ยากนะครับผมเมนูนี้นะครับแคบหมูนะครับผมเฮาทอดกรอบแล้วก็แตกแล้วนะครับเฮาก็สิตักขึ้นมานะครับผมมันก็สิได้ประมาณนี้นะครับตักขึ้นมาพักให้มันสะเด็ดน้ำมันให้มันเซาร้อนนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเตรียมโตเอาไปกินแก้มกับก๋วยเตี๋ยวกับหยังก็ได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ